แปลงร่าง จับกินแล้วนะเจ้าไดโนเสาร์น้อยว้าฮ่าฮ่าฮ่า กินให้หมด เลย พวกเรามา แล้วว้าฮ่าฮ่าฮ่า จะสู้กับข้าเหรอเจ้าอุลตร้าแมนกระจอกกระจอก ไม่นะ อย่าพึ่งสิ
นัชชามาแล้วค่ะ
ว้าว วันนี้อากาศสดใส หุ่นยนต์โกโกวาก็เลยพาไดโนเสาร์ออกมาเดินเล่น ดูสิ แต่ละตัวดูสดใสแข็งแรงกันทุกตัวเลย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อันนี้มันเสียงอะไรคุ้นๆจังเลยอะทุกคน
พี่มาและน้อง เอาแมงมุมไปซะเจ้าทีเล็ก ได้เวลาแปลงร่างแล้วฮ่าฮ่าฮ่า
ไม่นะ ทีเล็กเราอะกลายเป็นปีศาจแมงมุมไปแล้วเหรือเนี่ย
มา แล้วไหนไหน เจ้าไดโนเสาร์มันอยู่ที่ไหน ฮ่าฮ่าฮ่า รอบเนี้ยจะจับกินให้ไม่เหลือสักตัวเลย
นี่มันจะกินไดโนเสาร์เราไม่เหลือเลยเหรอเนี่ย มันมาแล้ว
จะจับกินแล้วนะฮ่าฮ่าฮ่า เจ้าพวกเนี้ยมันวิ่งไวกันซะจริงๆเลย อย่าให้ข้าจับได้ล่ะเจ้าไดโนเสาร์ตัวน้อย นี่ แน่ เสร็จข้าละเจ้าไดโนเสาร์ จะกินให้เหลือแต่กระดูกเลยรำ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 ฮ่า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  แล้วเราก็มาอาละวาดในเมืองต่อ ฮ่าฮ่า
แย่แล้วเจ้าปีศาจแมงมุมอ่ะมันบุกเข้ามาในเมืองแล้วอ่ะผู้คนแตกตื่นกันใหญ่เลย
ทำลายล้างทำลายล้าง
เจ้าตัวเนี้ยมันออกอาละวาดไปทั่วเลยทุกคนเฮ้ยน่ากลัวชะมัด
เป็นยังไงล่ะผลงานของข้าถูกใจไหมล่ะ ลูกน้องจงออกมา
ลูกน้องมันออกมาเพียบเลยทุกคน
พวกเรา มา แล้ว รู้จักไหมล่ะแก๊งแมงมุมน่ะรู้จักหรือเปล่า พร้อมลุย
ไดโนเสาร์รู้ตัวกันหรือยังรีบวิ่งหนีกันอย่างด่วนเลยนะรอบเนี้ยมันมีแก๊งแมงมุมปีศาจออกอาละวาดเราต้องเอาตัวรอดกันก่อนรีบวิ่ง
จะหนีไปไหน เจ้าพวกไดโนเสาร์น้อยๆ มามะมา มะมาให้จับกินสักดีๆฮ่าฮ่า
ไม่นะมันจะมาจับกินไดโนเสาร์เราแล้วเหรอเนี่ย
รู้จักไหมล่ะแก๊งแมงมุมอ่ะ
เจ้าแก๊งแมงมุมวายร้ายพวกเนี้ยมันน่ากลัวที่สุดเลยดูสิฝูงไดโนเสาร์คอยาวอ่ะยังวิ่งหนีมันกันเลยอ่ะเนี่ย
จะรีบหนีไปไหน ไล่ตามเหนื่อยแล้วนะมาให้จับกินซะดีๆอย่าให้พี่ ต้องโมโหไปกว่านี้นะ ฮ่าฮ่า
ใครจะไปยอมให้พวกเจ้าจับกินล่ะเจ้าสัตว์ประหลาด
ในที่สุด พวกเราก็ได้กินไดโนเสาร์กันสักทีฮ่าฮ่าฮ่า อร่อยสุดๆไปเลย
แย่แล้วเจ้าเหล่าแมงมุมปีศาจอะมันมาจับไดโนเสาร์เรากินไปหมดแล้วไม่ได้การแล้วขอกำลังเสริมมาช่วยเหล่าไดโนเสาร์หน่อย มาแล้ว อุลตร้าแมนเรามาแล้ว โอ้โหมาสองคนเลยเหรอเนี่ย โอ้โห หุ่นยนต์โกโกวาก็มาร่วมช่วยด้วยอีกเหรอเนี่ยรับรองคราวนี้แกเสร็จแน่เจ้าแมงมุมปีศาจ
คิดว่าอุลตร้าแมนกับโกโกวาจะช่วยพวกเจ้าได้เหรอเจ้าไดโนเสาร์
เดี๋ยวก็รู้อันนี้ปืนหุ่นยนต์โกโกวาสุดแรงเลยนะจะบอกให้ลุย ทำไมมันไม่เป็นอะไรเลยอะเนี่ย
คิดว่าข้าจะกลัวปืนกระจอกกระจอกหรือไง รับพลังพิษเข้าไปซะหุ่นยนต์โกโกวา สมน้ำหน้ามันติดพิษแมงมุมซะแล้วหัว
แย่ทุกคน หุ่นยนต์โกโกวาเราติดพิษอะไปไหนแล้วเนี่ยหุ่นยนต์โกโกวา
มาเลย เจ้าอุลตร้าแมนขนาดหุ่นยนต์โกโกวายังแพ้พวกข้าเลย ไม่เห็นเจ็บไม่เห็นคัน มันก็แค่จักจี้จักจี้เฉยๆนะ เจอพิษข้าหน่อยเป็นไง
จะบอกนะว่า อุลตร้าแมนเราก็ติดพิษไปด้วยดูสิตัวเขียวปีเลย
กระจอกจริงๆอุลตร้าแมนน้อย ไปฝึกมาใหม่นะถ้าจะมาสู้กับข้าเนี่ยฮ่าฮ่า
ทุกคนหุ่นยนต์โกโกวาก็แพ้แล้วอุลตร้าแมนก็แพ้อีกไม่ได้การแล้วขอแบบเก่งๆมาช่วยหน่อยเร็ว รีบมาจัดนะสไปเดอร์แมนใส่ชุดไม่ทันเลยเหรอเนี่ย ฝากด้วยนะสไปเดอร์แมน
เจ้าพวกตัวสีแดงๆอ่ะชอบคิดว่าตัวเองเก่ง มาเจอกับแก๊งแมงมุมหน่อยเป็นยังไงเจ้าสไปเดอร์แมน มาดูกันว่าใครจะเป็นแมงมุมตัวจริง เดี๋ยวก่อน ทำไมเจ้านี่มันเก่งชะมัดเลย
สุดยอดเลยอะสไปเดอร์แมนจัดการได้แล้วหนึ่งตัว
บังอาจทำเพื่อนข้าหรือไง เจ้าสไปเดอร์แมน เรามาเจอกันหน่อยดีกว่า เจอพิษเข้าไปหน่อย นี่มันกระโดดหลบพิษเราทันเหรอเนี่ย
สู้คนนะสไปเดอร์แมน
อ้ว อ้ว อ้ว
สมน้ำหน้ามันเจอสไปเดอร์แมนเตะกระเด็นกระดอนหายไปเลยเจ้าแมงมุมร้าย
บังอาจทำเพื่อนรักของข้าเจ้าสไปเดอร์แมน ให้มันรู้จักซะบ้างรู้จักแก๊งแมงมุมหรือเปล่า อีแน่ เอื้อ เอื้อ ฝากไว้ก่อนเถอะ
แล้วรีบมาแก้แค้นคืนล่ะเจ้าแมงมุม
หัวหน้า ช่วยข้าด้วย ใครกัน มันบังอาจมาทำลูกน้องข้า อาละวาดซะเลยดีไหม ไหน เจ้าสไปเดอร์แมนรีบออกมานะ ถ้าไม่รีบออกมาจะพังเมืองให้หมดเลย เจ้านี่เหรอที่เขาว่าเก่งนัก มาเจอกันหน่อย นี่แน่ ฝ่ามือแมงมุม จะตบให้แบนเลยเจ้าสไปเดอร์แมน ไอ้แน่ สู้ข้าได้หรือไง ฮ่าฮ่าฮ่า ก็ไม่เห็นมันจะเก่งเท่าไหร่เลย เจ้าแมงมุมสีแดงกระจอกกระจอกตัวหนึ่ง
แย่แล้วทุกคนขนาดสไปเดอร์แมนน่ะยังสู้มันไม่ได้เลยอ่ะกระเด็นมาทางนี้แล้ว ทำยังไงดี โดเรมอนมีของวิเศษอะไรมาช่วยสไปเดอร์แมนหน่อย นี่มันดาวกระจายนี่นาสไปเดอร์แมนรีบลุกมารับดาวกระจายโดเรมอนเร็ว มีอาวุธแล้วรอบนี้แหละเจ้าแมงมุมแกเสร็จสไปเดอร์แมนแน่
คิดว่ามีอาวุธแล้วข้าจะกลัวหรือไงก็แค่ดาวกระจายกระจอกกระจอก เดี๋ยวจะตบให้แบนอีกรอบหนึ่งเลย เจอพิษข้าหน่อยเป็นไง นี่มันกระโดดหลบได้เลยเหรอเนี่ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งสิ ไม่นะ ตัวขาดสองท่อนเลยเรา เดี๋ยวจะเจอใหม่เจ้าสไปเดอร์แมนฝากไว้ก่อนเถอะ
สุดยอดพวกเราชนะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องของเรานะจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกสนุกต่อไป
Here and there.